พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในพระราชบัญญัตินี้จะกล่าวถึงคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน หรือที่เรารู้จักกันก็คือกพ.แต่เดิมนั้น กพ.จะมีอยู่สามหน้าที่หลัก หน้าที่แรกก็คือการจัดโครงสร้างอำนาจหน้าที่ การจัดโครงสร้างอำนาจหน้าที่ สอง การบริหารทรัพยากรบุคคล สาม การพิทักษ์ระบบคุณธรรม ต่อมาเมื่อมีการตราพระราชบัญญัติ การบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ การจัดโครงสร้างอำนาจจึงตกไปเป็นของกพร.ส่วนการพิทักษ์ระบบคุณธรรมตกเป็นของกพค.กพ.จึงดูแลได้แค่การบริหารทรัพยากรบุคคล การบริหารทรัพยากรบุคคลนั้นที่กพ.ดูแลก็ได้แก่ การกำหนดเงินเดือน เงินประจำตำแหน่ง ให้ความเห็นชอบกรอบอัตรากำลัง ดูแลทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทุนหลวง หรือแม้กระทั่งทุนส่วนตัว ที่อยู่ในความดูแลของกพ.การรับรองคุณวุฒิปริญญา ควบคุมทะเบียนประวัติ จนไปทั้งถึงการเกษียณ ทั้งนี้กพ.ก็ได้แบ่งออกเป็น คณะอนุกรรมการต่างๆ ได้แก่ คณะอนุกรรมการ กระทรวง คณะอนุกรรมการ กรม คณะอนุกรรมการ จังหวัด ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้ จะอยู่ภายใต้กพ.กพ.นั้น เมื่อมีอำนาจขนาดนี้แล้ว จึงมีนายก จึงมีนายก หรือรองนายกที่นายกมอบ เป็นประธาน ตามมาด้วยปลัดกระทรวงการคลัง ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ และก็เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือที่เรารู้จักกันดีในนามสภาพัฒน์ ที่กล่าวมาคือเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง จะเห็นได้ว่า จะมีนายกหรือรองนายกเป็นประธาน ในขณะที่กพล.ซึ่งแตกออกไปจากกพ.นั้น จะมี นายก หรือ รัฐมนตรี ที่นายกมอบ เป็นประธาน ดังนั้นแล้ว เราจะเห็นถึงข้อแตกต่าง ที่กพ.นั้นจะมีรองนายกเป็นรองประธาน ไม่เหมือนกับกพร.ที่มีรัฐมนตรีที่นายกมอบเป็นประธาน แถมยังมีรัฐมนตรี หนึ่งคนที่นายก มอบหมายให้เป็นรองประธานด้วย เท่ากับว่าหากนายกมอบนั้นจะมีรัฐมนตรีถึงสองคน คนหนึ่งเป็นประธานและอีกคนหนึ่งเป็นรองประธานในส่วนของกพล.ที่มีอำนาจหน้าที่ในการจัดโครงสร้าง ของระบบราชการ กพนั้น ที่เรากล่าวมาแล้วเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง ต่อมากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินั้น ก็จะมาจากสามด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่งคือด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ด้านที่สอง คือด้านการบริหารและการจัดการ ด้านที่สามคือด้านกฎหมาย ซึ่ง จะมีจำนวนไม่น้อยกว่าห้าคน แต่ก็ไม่เกินเจ็ดคน อยู่ในวาระได้สามปี สามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ นี่คือกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อย่าลืมว่าการเลือกคณะกรรมการในกพนั้นจะมีอยู่สามส่วนด้วยกัน ก็คือโดยตำแหน่ง ทรงคุณวุฒิ แล้วก็คัดเลือกกันเอง กพนั้นจะไม่มีในส่วนนี้คือคัดเลือกกันเอง แต่อกพเป็นต้นไป จะมีในส่วนนี้เข้ามา เริ่มที่อกพกระทรวง ใครที่ใหญ่ที่สุดในอกพกระทรวงก็คือรัฐมนตรีเจ้าสังกัด รัฐมนตรีเจ้าสังกัดเป็นประธานแล้ว ถามว่ารัฐมนตรีช่วยเป็นรองประธานหรือไม่ ไม่ใช่ จะโดดข้ามลงมาเลยเป็นที่ปลัดกระทรวงเป็นรองประธาน แล้วก็ตามมาด้วยผู้แทนกพหนึ่งคน ทั้งสามท่านนี้จะเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง ต่อมา กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่อยู่ในกอกพกระทรวง ก็จะเหมือนของกพเลยมาจากสามด้านเหมือนกัน ด้านแรกมาจากด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ด้านที่สองมาจากด้านการบริหารและการจัดการ ด้านที่สามมาจากด้านกฎหมาย ซึ่งจำนวนคนที่มาเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็ไม่เกินสามคน ของกพเมื่อกี้เท่าไหร่ กพเมื่อกี้ ห้าถึงเจ็ดคน แต่ในส่วนของอกพกระทรวงนั้น ไม่เกินสามคน ต่อมาในส่วนที่ว่าคัดเลือกกันเองที่เริ่มมามีในอกพกระทรวงนั้น ก็จะคัดเลือกมาจากบริหารระดับสูง ซึ่งคัดเลือกกันเอง ก็ไล่ตั้งแต่อธิบดี ไปถึงรองปลัดกระทรวง เลือกมากี่คน เลือกมา ไม่เกินห้าคน ย้ำว่า อย่ามองข้ามคำว่าไม่เกิน เพราะว่าอาจจะเป็นหนึ่งคนก็ได้ สองคนก็ได้ สามคนก็ได้ สี่คนหรือห้าคนก็ได้ ดังนั้นจึงมีผลทำให้กรรมการโดยรวมในอกพกระทรวงนั้น มีอยู่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด คน เซเว่นอีเลฟเว่น ในขณะที่กพนั้น จะมี คณะกรรมการอยู่ สิบถึงสิบสอง คน อกพกระทรวงมีอยู่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด คน ตามมาด้วย อกพกรม อกพกรมนั้นจะมีอธิบดี เป็นประธาน มีรองอธิบดี ที่อธิบดีมอบหมาย เป็นรองประธาน ไม่มีผู้แทนจากกพแล้ว ผู้แทนกพมีอย่างเดียวคือในระดับอกพกระทรวง นี่คือกรรมการโดยตำแหน่งมีอยู่สองท่าน อธิบดีหนึ่งละสองรองอธิบดีที่อธิบดีมอบหมายสองละ รวมเป็นสองคน ตามมาด้วยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ก็เหมือนของกพหรืออกพกระทรวงเลยมาจากสามด้าน ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ด้านการจัดการ ด้านกฎหมาย รวมกันแล้วไม่เกินสามคน อย่าเพิ่งสับสนนะครับ ในส่วนของอกพกระทรวง กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็คือไม่เกินสามคน อกพกรม ก็เหมือนกัน ก็ไม่เกินสามคน แต่กพนั้นแตกต่างจากเพื่อนก็คือ ห้าถึงเจ็ด คน แล้วก็เงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นของอกพกระทรวง อกพกรม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินั้นจะต้องไม่เป็นข้าราชการในสังกัดกระทรวงหรือกรมนั้น หมายความว่าถ้าเป็นอกพกระทรวงต้องไม่เป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงนั้น เป็นอกพ กรมต้องไม่เป็นข้าราชการสังกัดกรมนั้น จำนวนเท่ากันเลย ไม่เกินสามคน ต่อมาในส่วนที่ว่าคัดเลือกกันเอง อันนี้จะต่างจากอกพกระทรวง อกพกระทรวงคัดเลือกมาจากบริหารระดับสูง รองอธิบดีไล่ไปถึงรองปลัด แต่ไม่ถึงปลัดเพราะปลัดเขาเป็นรองอยู่แล้ว ในส่วนของอกพ กรมนั้นจะคัดเลือกมาจากระดับบริหาร หรืออำนวยการ ก็หมายความว่าจะต้นก็ได้จะสูงก็ได้ แต่อกพกระทรวงนั้นต้องสูงเท่านั้น only อำนวยการนี่เหมือนกันต้นก็ได้ สูงก็ได้ คัดเลือกมากี่คน คัดเลือกมาไม่เกินหกคน สังเกตดีๆว่าถ้าอกพกระทรวงนั้นจะคัดเลือกมาไม่เกินห้าคน ไม่เกินนะครับอย่าลืม หนึ่งก็ได้สองก็ได้ไล่ไปถึงหกอะครับ ฉะนั้นแล้ว ตรงเนี้ยหกคนแต่ตรงนี้ห้าคน ทำไมเขาถึงหกได้เพราะว่าอย่าลืมว่าอกพกรมเนี่ย ไม่มีผู้แทนกพนะ พอไม่มีผู้แทนกพป๊อปเนี่ยเขาจึงมาเพิ่มจำนวนคนใน ส่วนคัดเลือกกันเองได้อีกหนึ่งคนกลายเป็นหกคน มันจะไม่เหมือนกับอกพจังหวัด อกพจังหวัด มีใครบ้าง อ่าผมขอไล่ดูก่อน ใหญ่สุดก็ผู้ว่า เป็นประธาน ตามมาด้วยรองผู้ว่าเหมือนกัน รองผู้ว่าไม่ใช่รองผู้ว่าทั่วไป ก็ต้องรองผู้ว่าที่ผู้ว่าเนี่ยมอบหมาย ใช่ไหมครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเหมือนกันมาจากสามด้าน บริหารทรัพยากรบุคคล บริหารและการจัดการกฎหมาย เลือกมาเท่ากันเลย ไม่เกินสามคน ไม่เกินสามคน เท่ากันเลย ไม่เกินสามคน ไม่เกินสามคน มาในส่วนที่คัดเลือกกันเอง คัดกันเองอ๋อไม่เกินสามคนเนี่ย เงื่อนไขของอกพกระทรวงคืออะไร ไม่ใช่ข้าราชการในสังกัดกระทรวงนั้น อกพกรมคืออะไร ไม่ใช่ข้าราชการในสังกัดกรมนั้น นี่ก็เหมือนกัน ฉีกไปเลย ไม่ใช่ข้าราชการพลเรือน ในจังหวัดนั้น ในจังหวัดนะครับ เพราะเขาอยู่จังหวัดใช่ไหม ในจังหวัดนั้น ไม่เกินสามคน คัดเลือกกัน แล้วก็ในส่วนที่คัดเลือกกันเองที่เกริ่นไว้เมื่อกี้ มาจากบริหารและอำนวยการเหมือนอกพกรมเป๊ะๆ เหมือนอกพกรมเป๊ะๆ บริหารและอำนวยการ ไม่เกินหกคนเท่ากับอกพกรม แต่มีพิเศษกว่านั้น อย่าลืมว่าจังหวัดนั้นตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนั้น จะมีส่วนราชการต่างๆ ส่งมาประจำที่จังหวัดเพื่อปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ว่าราชการจังหวัด ดังนั้นแล้วที่ว่าคัดเลือกกันเองจากบริหารหรืออำนวยการนั้น จึงต้องไม่สังกัดกระทรวงเดียวกัน ไม่สังกัดกระทรวงเดียวกัน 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 ก็หมายความว่าแน่นอนอยู่กรมเดียวไม่ได้อยู่แล้ว กรมเดียวกันไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็อยู่กระทรวงเดียวกันก็ไม่ได้ ไม่เกินหกคนเท่ากัน สังเกตดีๆ ไม่เกินหกคนในส่วนอกพกรม ไม่เกินหกคนในส่วนอกพจังหวัด เท่ากัน เขามาเพิ่มคนตรงนี้ได้ เพราะเขาไม่มีผู้แทนกพมาอยู่ในส่วนของอกพกรมหรืออกพจังหวัด จะมีที่มีผู้แทนกพมาคนเดียวก็คืออกพกระทรวง ทีนี้เรามาดูอำนาจหน้าที่ ว่า อกพ กระทรวง อกพกรม อกพจังหวัดนั้น มีอำนาจหน้าที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร หน้าที่แรกเลยในส่วนของอกพกระทรวง จะทำหน้าที่ พิจารณา กำหนดนโยบายระบบ ระเบียบวิธี การบริหารทรัพยากรบุคคล นี่คือในส่วนของอกพกระทรวง อกพกรมก็มีหน้าที่ไม่ต่างกันเลย มีหน้าที่พิจารณาระบบระเบียบ การบริหารทรัพยากรบุคคล หน้าที่ที่สอง พิจารณาเกลี่ยอัตรากำลัง หน้าที่ที่สาม พิจารณาเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยและการสั่งให้ออกจากราชการ จะเห็นได้ว่าวินัยก็เป็นโทษอย่างหนึ่ง การสั่งให้ออกราชการนั้นไม่ใช่โทษทัณฑ์ราชการ แยกออกมาต่างหากนะครับ สรุปแล้ว อกพกระทรวง อกพกรมจะมีหน้าที่เหมือนกัน พิจารณาระบบระเบียบ การบริหารทรัพยากรบุคคล เกลี่ยอัตรากำลัง พิจารณาวินัย การสั่งให้ออกจากราชการ แต่ในส่วนของอกพจังหวัดนั้น เขาจะมีเพียงหน้าที่ ในการดำเนินการทางวินัย หรือการสั่งให้ออกจากราชการ แล้วก็พิจารณากำหนดแนวทาง และวิธีการบริหารทรัพยากรบุคคลเท่านั้น หมายความว่า อกพจังหวัดนั้นทำได้เพียงแต่ว่ากำหนดแนวทาง แต่ไม่ใช่การกำหนดนโยบาย ดังเช่น อกพกระทรวงหรือ อกพกรมที่กล่าวมา นี่คือข้อแตกต่าง ว่าอกพกรมกระทรวงมีหน้าที่อะไร และแตกต่างจากอกพจังหวัดอย่างไร ถ้า กำหนดแนวทางนั้น ต้องเป็นของอกพจังหวัด หากแต่เป็นกำหนดนโยบายจึงจะเป็นของอกพกระทรวงและอกพกรม ขอจบการบรรยายในส่วนที่หนึ่ง ของการจัดระเบียบข้าราชการพลเรือนเพียงเท่านี้ครับ